สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเปิ้ลแล้วก็บ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินนะคะวันนี้เปิ้ลจะพามาพบกับบ้านนะคะที่เป็นบ้านที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะแล้วก็มีพื้นที่ถึงหนึ่งร้อยตารางวาเลยนะคะกับโครงการณดาคาซ่าค่ะวันนี้เปิ้ลพามาพบกับโครงการณดาคาซ่าเฟสสองนะคะซึ่งหลายๆคนนะคะรออยู่ค่ะบ้านหลังนี้นะคะเขาอยู่ในซอยใกล้ๆกับโครงการพระราชดำริหม่อนใหม่นะคะในซอยหัวหินซอยเจ็ดสิบค่ะซึ่งเราจะเดินทางเข้าเมืองเนี่ยก็ประมาณสิบนาทีเท่านั้นนะคะใกล้กับร้านสะดวกซื้อแล้วก็แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะสำหรับบ้านนะคะ หลังนี้ค่ะเขามีพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวานะคะในพื้นที่เริ่มต้นสามห้องนอนสามห้องน้ำแล้วก็สระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในตัวบ้านกันเลยนะคะ สำหรับประตูทางเข้านะคะจะเป็นประตูรั้วนะคะตรงนี้จะเป็นรั้วเหล็กค่ะรางเลื่อนนะคะเป็นสีขาวเปิดออกได้กว้างๆเลยนะคะ เมื่อเข้ามาค่ะตรงบริเวณนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะซึ่งเขาปูกระเบื้องไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็ด้านบนเนี่ยทำหลังคาคลุมไว้ จอดรถได้สองคันเลยค่ะจอดต่อกันนะคะบริเวณข้างๆบ้านตรงนี้ก็จะจะมีพื้นที่นะคะสีเขียวซึ่งเขาจัดสวนนะคะเป็นสนามหญ้าเล็กๆไว้ให้ค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะเขาทำเป็นทาง slope นะคะสำหรับวีลแชร์เนี่ย ใช้งานได้อย่างสบายเลยค่ะบริเวณหน้าบ้านก็ปลูก ต้นไม้นะคะลงสนามหญ้าไว้ให้ค่ะ บริเวณข้างบ้านตรงนี้นะคะจะมีสระว่ายน้ำค่ะซึ่งจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะขนาด สามคูณแปด เมตรนะคะ ลงสระว่ายน้ำปูกระเบื้องสีสวยมากๆเลยค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นจากุชี่นะคะนั่งผ่อนคลายบริเวณนี้เลยนะคะ สำหรับด้านหลังตรงสระว่ายน้ำนะคะตรงนี้จะเป็นตัว shower สำหรับล้างตัวบริเวณภายนอกค่ะ แล้วเขาก็มีห้องนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องสำหรับ ปั๊มน้ำของสระว่ายน้ำนะคะ ด้านนี้ค่ะจะเป็นห้องสำหรับเก็บของนะคะแล้วก็สามารถตั้งเครื่องซักผ้าได้ด้วยค่ะ โครงการเขามีแท้งน้ำให้นะคะ สองพัน ลิตรค่ะ แล้วก็มีปั๊มน้ำไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตรงนี้เขาปูกระเบื้องไว้ให้หมดแล้วนะคะ เราสามารถเดินได้รอบๆตัวบ้านเลยค่ะ สำหรับบริเวณนี้นะคะ จะเป็นบริเวณหลังที่จอดรถนะคะ ซึ่งเราสามารถต่อเติมนะคะ ทำเป็นห้องกาลาดเก็บอุปกรณ์ล้างรถหรือว่าจะลงต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะ จัดสวนหย่อมได้ด้วยค่ะ ตรงนี้เขาปูปูหญ้าไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมบริเวณในตัวบ้านกันเลยนะคะ สำหรับประตูทางเข้านะคะ จะเป็นประตูกระจกนะคะ เป็นบานสไลด์เปิดออกได้สองฝั่งค่ะ ซึ่งกรอบของเขานะคะจะเป็น ยู พี วี ซี นะคะ แบรนด์วินเซอร์ค่ะ ซึ่งเก็บเสียงนะคะ เปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามานะคะ บริเวณนี้ค่ะจะเป็นบริเวณโซน living นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เขาสามารถตั้งโซฟานะคะ เป็นโซฟาขนาดใหญ่ค่ะ นั่งได้สามที่นั่งเลยนะคะสำหรับนั่งดูทีวีกันในครอบครัวค่ะ เขามีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้นะคะ ตามที่เห็นในคลิปเลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นชั้นวางทีวี ซึ่งเป็นชั้นวางทีวีแบบ built-in นะคะ เดินสายอินเทอร์เน็ตไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมาจากโซน living นะคะ ด้านนี้เขาเป็นโถงทรง L นะคะ ซึ่งจะมีพื้นที่สำหรับตั้งโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งตรงนี้เขารองรับได้สี่ที่นั่งค่ะ แต่ว่าจะเสริมก็ได้นะคะ อีกสองที่นั่งเป็นหกที่นั่งเลยค่ะ ถัดมานะคะ ด้านนี้จะเป็นโซนครัวค่ะ ซึ่งเขาให้เป็นครัวยุโรปนะคะ ด้านบนตรงนี้ค่ะจะเป็น top หินสีดำนะคะ มีเป็นเตาไฟฟ้าไว้ให้นะคะ เป็นของแบรนด์ฮาฟาเล่ค่ะ แล้วก็ hood ดูดควันนะคะ ด้านล่างก็สามารถเก็บของเก็บอุปกรณ์ได้นะคะ เขาทำเป็นชั้นแล้วก็เป็นบาน soft close แบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็น sink สำหรับล้างจานค่ะ ด้านล่างก็เก็บของเก็บอุปกรณ์ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ ด้านบนก็ค่ะมีที่เก็บของเยอะเลยค่ะ ด้านนี้นะคะเขามีเป็นเตาไฟฟ้าไว้ให้นะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่ไมโครเวฟไว้ให้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะบิวนะคะ เป็นช่องสำหรับใส่ตู้เย็นค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีให้นะคะ แล้วก็โครงการเขาให้ผ้าม่านทั้งหลังเลยค่ะ เป็นผ้าม่านกัน ยู วี นะคะ เป็นม่านสองชั้น ด้านนี้ค่ะ จะมีประตูนะคะที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณ terrace นะคะ ข้างบ้าน สามารถตั้งเป็นเก้าอี้ sunbed นะคะ หรือว่าเป็นเก้าอี้ outdoor บริเวณนี้ค่ะ เพื่อชมบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ บริเวณโซนถัดจากห้องครัวนะคะ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำรวมค่ะ แต่ว่าเขาให้อุปกรณ์ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ค่ะ เป็นอ่างล้างหน้าก็มีตู้เก็บของนะคะ ด้านนี้ด้วย โถสุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นตัว hand shower rain shower นะคะ ติดตั้งไว้ให้ค่ะ โซนหลังบ้านนะคะ เขามีประตูที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณหลังบ้านนะคะ โซนนี้เขาปูกระเบื้องไว้ให้แล้วค่ะ เราจะต่อเติมทำครัวไทยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนห้องนอนกันค่ะ เขามีถึงสามห้องนอนเลยนะคะ สำหรับห้องนอนแรกเนี่ยค่ะที่เปิ้ลพาไปชมนะคะ จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งห้อง Master Bedroom เนี่ยเขามีเฟอร์นิเจอร์ built-in ไว้ให้นะคะ กว้างมากเลยค่ะ อันนี้นะคะเขา built-in เป็นฐานเตียงตรงนี้ไว้ให้นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีที่นอนให้ค่ะ ก็สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ค่ะ ด้านข้างก็มีที่สตูสำหรับเก็บของนะคะ มีผ้าม่านตกแต่งให้แล้วทั้งหลังค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เขา built-in เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตรงนี้ค่ะสามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะเลยนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งเตรียมไว้ให้ค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องน้ำตกแต่งสวยมากเลยนะคะ สไตล์โมเดิร์นเลยค่ะ มีอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่เลยนะคะ เตรียมปลั๊กไฟไว้ให้แล้วตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะจะเป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนอาบน้ำค่ะ ซึ่งกว้างมากเลยค่ะ เขามีกั้นโซนเปียกโซนแห้งด้วยกระจก temper นะคะ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีตัว hand shower rain shower ติดตั้งไว้ให้นะคะ แล้วเขาก็เดินปลั๊กไฟสำหรับติดตั้งเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้วค่ะ ห้องนอนถัดไปนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนขนาดรองค่ะ แต่ว่าไม่ได้เล็กเลยนะคะ กว้างมากเลยค่ะ ห้องนี้สามารถวางเตียง ห้า ฟุต หรือว่า หก ฟุตก็ได้นะคะ มีช่องแสงให้ค่ะ เป็นหน้าต่างนะคะ เป็นบานเปิดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ เขาก็ตกแต่งลายห้องน้ำไม่เหมือนกันนะคะ ในแต่ละห้อง ธีมสำหรับห้องนี้ค่ะ ก็จะเป็นธีมสีน้ำตาลนะคะ ให้อุปกรณ์ครบครันเลยนะคะ ด้านนี้เขาก็จะเบิ้ลผนังสามารถวางอุปกรณ์แชมพูสบู่ไว้ไว้ได้เลยนะคะ เตรียมปลั๊กไฟสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ถัดไปนะคะ เป็นห้องนอนที่สามค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ ขนาดพอๆกับห้องนอนที่สองนะคะ กว้างมากเลยค่ะ วางเตียง ห้า ฟุต หก ฟุตเนี่ยได้อย่างสบายเลยนะคะ เตรียมปลั๊กไฟไว้ให้เยอะมากๆเลยค่ะ เพียงแต่ว่าห้องนอนนี้นะคะ เขาไม่ได้มีห้องน้ำในตัวเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขอสรุปข้อมูลนะคะเขามีพื้นที่ถึง หนึ่งร้อย ตารางวาเลยค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำแล้วก็ใกล้กับเมืองหัวหินนะคะ ในซอยหัวหิน เจ็ดสิบ เดินทางไปในเมืองเนี่ยค่ะประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นไม่มีค่าส่วนกลางนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่ทีมงานฝ่ายขาย ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยค่ะ เพื่อนัดชม location กันนะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลแล้วก็ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ พบกันใหม่นะคะกับบ้านสวยๆในทำเลหัวหินปราณบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้เปิ้ลต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ